สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางสู่เรื่องเล่าที่เล่าขานกันมาอย่างเนิ่นนาน เรื่องราวที่ผูกพันกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ วัดสุทัศน์เทพวราราม และเรื่องหลอนเสียงหอนในตำนานที่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างได้ยิน เสียงหอนเปรตวัดสุทัศน์
และก่อนที่เราจะเริ่มการถ่ายทำเราได้มีการจุดธูปและเทียน เพื่อบอกกล่าวแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ณวัดสุทัศน์เทพวราราม เพื่อให้การถ่ายทำในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
หลายคนเชื่อว่านี่คือเสียงของวิญญาณที่ต้องทนทุกข์ทรมาน แต่แท้จริงแล้ว เปรตคืออะไรกันแน่ และทำไมสถานที่แห่งนี้ จึงกลายเป็นศูนย์รวมของตำนานอันน่าขนลุกนี้ได้ ก่อนที่เรานะคะจะลงลึกไปในตำนาน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่าเปรตกันก่อนค่ะคำนี้นะคะมาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่า ผู้ตายหรือผู้จากไป ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา เปรตคือสัตว์ที่เกิดในภูมิเปรต หรือในอบายภูมิสี่ที่ทุกคนรู้จักดี ซึ่งได้แก่ นรก อสุรกาย เดรัจฉาน และเปรตนั่นเองค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพจิตรกรรมฝาผนังอันเก่าแก่ที่ถูกวาดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 นี่คือภาพของกาลกัญจิกาสุรเปรตค่ะ คือเปรตที่มีลักษณะเป็นร่างผอมสูงที่นอนเหยียดยาวอยู่ริมแม่น้ำที่แห้งเหือด สะท้อนถึงความหิวโหยและกระหายอย่างไม่สิ้นสุดค่ะ
ซึ่งในทางพุทธศาสนา เปรตเป็นผลพวงจากการทำบาป การตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ทำบุญ ไม่แบ่งปัน การโกหก และการกระทำผิดศีล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาพวกเขาไปสู่ความทุกข์ที่แตกต่างกันค่ะ
เปรตมีลักษณะตามกรรมที่ทำค่ะ บางตนมีปากเล็กเท่ารูเข็มแต่ท้องใหญ่โตทำให้กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยอิ่ม บางตนตัวสูงใหญ่เท่าต้นตาลดูน่าเกรงขามและน่ากลัว บางตนมีไฟเผาในปากทำให้ต้องทนทุกข์ทรมานจากการหิวกระหายที่ไม่รู้จบค่ะ ซึ่งตำนานบางแห่งเล่าว่า เปรตจะร้องโหยหวนในยามค่ำคืน เพื่อแสดงถึงความทุกข์ทรมานของตัวเองค่ะ
ด้วยเหตุนี้เอง การทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล เช่น การทำบุญสารทไทย หรือการใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณผู้ล่วงลับจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นหลุดพ้นจากสภาพเปรต นรกภูมิ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิอีกต่อไป
ความเชื่อเรื่องเปรตในสังคมไทยนั้น มาพร้อมกับพระพุทธศาสนา และหล่อรวมกันกับความเชื่อและคติชนของท้อง โดยเฉพาะชาวบ้านเชื่อว่า เสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน โดยเฉพาะที่วัดหรือว่าป่าช้า เป็นเสียงร้องของเปรตที่กำลังชดใช้กรรมอยู่
ที่วัดสุทัศน์แห่งนี้มีจิตรกรรมฝาผนังของเปรต เพื่อเป็นสัญลักษณ์และสิ่งเตือนใจ รูปภาพเปรตเหล่านี้แสดงถึงผลแห่งการทำบาปที่ทำให้ต้องตกนรกและทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสค่ะ นี่คือมิติทางพระพุทธศาสนาที่ใช้เปรตเป็นสื่อสอนธรรม ชี้ให้เห็นถึงผลกรรมของการทำความชั่วค่ะ เป็นการนำเรื่องราวของนรกภูมิและเปรตภูมิมาสื่อสารกับผู้คน ทำให้ผู้คนเกิดความกลัวบาปและหันมาทำความดีนั่นเองค่ะ
ตำนานเสียงเปรตวัดสุทัศน์นั้นโด่งดังมาก โดยเฉพาะในปีพุทธศักราช 2473 ผู้คนจำนวนมากได้เล่าขานว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนจนสร้างความหวาดกลัวไปทั่ว ทางการในสมัยนั้นจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เพื่อเข้ามาตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบัน
และไม่ว่าเรื่องราวของเสียงหอนเปรตวัดสุทัศน์เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่มีหนึ่งสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือ มันได้สร้างความเชื่อที่เป็นเครื่องเตือนใจ และเป็นกุศโลบายให้เราทุกคนหมั่นมาทำความดี สะสมแต้มบุญ ดั่งความจริงที่ว่ากรรมมีจริงค่ะ
แล้วคุณล่ะ
คิดว่าเรื่องราวของวัดสุทัศน์เป็นเรื่องจริง
หรือเป็นเพียงตำนานที่แต่งขึ้นจากเงาของเสาชิงช้าเพียงเท่านั้น
และสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ